ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ขายสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ร้านพี่ชายนะครับ บิ๊กซาวด์เซ็นเตอร์ชุมแพนะครับ มีทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ จะอยู่เส้นถนนขอนแก่นนะครับ ถนนขอนแก่น ขอนแก่นชุมแพนะครับ ถนนสี่เลนนะครับ เส้นผ่านมาจากอำเภอ ผ่านอำเภอ มาดอนมูลครับ เส้นบ้านทุ่มนะครับ ตรงมานะครับ เส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าที่ชุมแพ ก่อนถึงชุมแพประมาณ 5 กิโลนะครับ จะมีป้ายใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ บิ๊กซาวด์เซ็นเตอร์ชุมแพนะครับ ใครสนใจสินค้ามือหนึ่งมือสองมีเยอะเลยนะครับ มีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับสินค้านะครับ เป็นตู้ทั้งตู้แบรนด์ร้านนะครับ ตู้แบรนด์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดออกไปเดโมที่ตัวจังหวัดชัยภูมิมานะครับ หลายๆ สนามเลยนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจ เดี๋ยวให้น้องซอโซ่พาทัวร์ไปหนึ่งคลิป ไปเดิน เอาตัวไหนก่อน เอานี่ไหมเนี่ย
นี่ PS 15 ครับผม
พร้อมใช้งานเลย
ครับ ของแบรนด์ร้าน
ของแบรนด์ร้านนะครับ บิ๊กซาวด์เซ็นเตอร์ชุมแพนี่นะครับ
สเปคดอกตามนี้
สเปคดอกเป็นคอมซีซีเน็ตเวิร์ก แล้วก็ดอกเสียงกลางโครงหล่อ 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว ราคา 4,900 บาทพร้อมใช้นะครับ ของใหม่นะครับ ต่อใบนะครับ ตู้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ทรง PS สวยๆ เลยครับ
ด้านหลังก็เป็นเพจ
ข้างหลังก็เป็นเพจ Big Sound Center นะครับ ครับ ต่อเลย
นี่
อันนี้เป็นชุด
ตู้ 12 นิ้ว
12 นิ้ว ครับ เป็นตู้มาร์ติน
ครับ
12 นิ้วพร้อมใช้
ฟังในบ้าน
นี่นะครับ พร้อมใช้ ฟังในบ้าน ใบละ 4,200 บาทนะครับ โครงหล่อ
15 นิ้ว
อันนี้ 15 นิ้ว ถ้าชุดนี้เท่าไหร่
ชุดนี้เท่าไหร่บอล นี่ชุดพร้อมเปิด ชุดเท่าไหร่นะ
มีคอลัมน์ด้วย
ข้างละ 6,500
ข้างละ 6,500 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อร้าน Big Sound Center ชุมแพได้เลย อันนี้ก็ให้ดูนะครับ เป็นตู้มีทั้ง MP แล้วตัวนี้ก็เป็นตู้กลางนะครับ รุ่นว้าวุ่นนะครับ
รุ่นราคา 4,900 บาท
พร้อมใช้ 4,900 บาทนะครับ ต่อใบนะครับ
ตัวนี้ 3,900 บาท
ตัวนี้เป็นรุ่นพร้อมใช้ก็ 3,900 บาทนะครับ สเปคต่างกันที่ดอกลำโพงนะครับ ตัวนี้จะได้ดอกโครงหล่อ ตัวนี้จะได้ดอกโครงปั๊มเนาะนะครับ
แล้วก็
ข้างบนอเมซอน อเมซอนช่างน็อตบ่
ใช่
ช่างน็อตใบละ 4,500 บาทนะครับ เป็นของใหม่เด้อนะครับ ตอนนี้ก็ตู้ MP Power นะครับของอาจารย์จอม
ตัวนี้แถมปากไม้ด้วย
แถมปากไม้เรียบร้อยเนาะ
เดซิน
นะครับปากเรซินตัวนี้เป็นตู้ของอาจารย์จอมใบละ
900 บาท
2,900 นะครับใบ 2,900 อันนี้
ตัวนี้ BB อันนั้นเทอร์โบ
BV อันนี้เทอร์โบนะครับใบละ 2,900 มีสต็อกประมาณเกือบ100ใบนะครับมีของเยอะเลยของตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบช่างน็อตใบละ
นี่ครับ ใบละ 900 บาทครับ 3,100 บาท
3,100 บาทนะครับต่อใบ
สองใบขึ้นไป2,900
นะครับ BV ก็เหมือนกัน ใช่ไหม
ครับ
ใบละ 3,100 บาทนะครับของใหม่นะครับ
สองใบขึ้น
2ใบขึ้นไปใบละ 2,900 บาทนะครับ2ใบขึ้นไปอันนี้ตู้วอเทคก็มี
โมเทค
นะครับพร้อมดอกเด็กซอนนะครับ21
21นิ้ว
นิ้ว ใบละ 19,800 บาทของใหม่นะครับใครสนใจติดต่อมา เยอะแยะเลยครับตู้อันนี้ก็สต็อกตู้นะครับสต็อกตู้นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ร้านตู้ขนาด
คูณ 2
2 คูณ 2นะครับพร้อมดอก
ราคา 3,500 บาทตู้เปล่า
ตู้เปล่าใบละ 3,500 บาทนะครับตู้สวยมาก ตะแกรงปั๊มเป็นแบรนด์ร้านเลยนะครับนี่ เป็นแบรนด์ร้านเลย
ดูครับโหเป็น
สุดยอด
แล้วก็ เทอร์โบจานิด
เทอร์โบจานอีท ใบละ 2,900 บาทเท่านั้นโอ้ติดอะไรเยอะแยะเลย
ตู้มือหนึ่ง
ตู้มือหนึ่งนะครับอันนี้เอามาไว้ทดลองให้ลูกค้าฟังนะครับ
ขนาด
54 80 สูง
ครับ ครับ
76 ขนาดพิเศษนะครับใครติดต่อมาที่ร้านบิ๊กซาวด์เซ็นเตอร์มีจำหน่ายเยอะเลยไปอันนี้คือสต็อกของ เราไปดูฝั่ง power ดีกว่า ตู้แบรนด์ร้านไปละเท่าไหร่นะ 3,400 บาท
อัน
ตะแกรงปั๊ม
นี้ตะแกรงปั๊ม18 นิ้วใบละ 3,200 บาท
ใช่ไหมตัวนี้ 18 นิ้วตัวด้านหน้าเป็น21เนาะ
ครับ ครับขอบเหล็ก ครับขอบเหล็กตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์หูยกซอไม้
โอเค
ครับตัวนี้เป็น
อันนี้วอเทคมือสอง
ตัวนั้นก็มือสอง
ตัวนั้นก็มือสองใช่ไหม
แต่ ครับแต่คนละ
ราคาเหมือนกันใบละ 19,500 บาท ใครสนใจ
อันนี้เป็นตู้เจบิน
ผมจะถ่ายให้เร็วๆนะครับใครสนใจ
แบรนด์ร้าน
อันนี้เจบินนะครับของแบรนด์ร้านใบเท่าไหร่โซ่
2,500 ครับ
2,500 บาท
ครับ
นะครับ
ตู้มือหนึ่ง
ตู้มือหนึ่งเลยอันนี้ตู้กิฟใบละ 5,500 บาท
เดี๋ยวพา
พร้อมดังไหมคลิกฮอนตัวเนี้ยคลิกเบสตัวเนี้ย
เปล่าครับ เดี๋ยวพาไปดูดอกรัก
ตู้เปล่า
นี่อันนี้เป็นดอก18 นิ้ว
ดอก18 นิ้วของแบรนด์ร้าน
แบรนด์ร้าน ครับ
ที่พี่จะนำไป demo
ใช่ครับ
ในสนามสุดท้าย
เมเด็ก240
เมเล็ก242 ก้อน
ครับ
1,500 วัตต์ 105เท่าไหร่โซ่
ราคาก็ 3,900 บาท
ดอกละ 3,900 บาทเท่านั้น
สโลแกนดอกถูกก็ดังได้
สโลแกนของร้านนะครับของพี่บิ๊กแกบอกว่าของถูกก็ดังได้นะครับ ผ่อนไปกันเนี่ย ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ นะครับ 3,900 บาทเท่านั้นต่อดอกนะครับใครสิ
หรือจะเป็นรุ่นใหญ่ 18 นิ้วรุ่นใหญ่แม่เหล็ก 280
282 ก้อน
ครับ
ไว้ห้า
105ราคาก็อยู่ 4,500 บาท
4,500 บาท อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมจะนำไป demo ที่สกลนคร ในวันที่ 11 12 ที่ถึงนี้นะครับ ที่อำเภอพังโคน ใครสนใจดอกลำโพง ใครสนใจตู้เสียงกลางนะครับ ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับ ที่งาน demo สกลนครที่ถึงนี้นะครับ
ตู้กลางไปละ 2,600 บาท
ผมจะนำตู้กลางตัวนี้ไป demo นะครับพร้อมดอก พร้อมใช้ใบละเท่าไหร่นะโซ่ที่เราจะนำไป
ตัวนั้นเป็นตู้ละ 4,900 บาท
พร้อมใช้เลย
ใช่ครับ
4,900 บาท พร้อมชุดแขน 4 ใบเนาะ พร้อมชุดแขนเลยนี่นะครับ ตู้ตัวนี้นะครับ ผมจะนำไป demo นะครับ แล้วก็พร้อมดอกตัวนี้นะครับ ใคร อยากฟังเสียงมาฟังเสียงที่งาน demo สกลนครอำเภอพังโคนได้เลยนะครับ
เจอมือสองก็มีครับผม
โอ้เมเจอร์มือสองสวยมากเลยนะครับ สวยๆเลย ใบละ 4,000 บาทเท่านั้นครับตู้เปล่านะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เยอะมาก อันนี้ก็ คลังแสงของบีของช่างน็อตนะครับ ของเยอะแยะนะครับ ของเยอะแยะ
แล้วก็ของพี่บิ๊ก
อ้าวเร็วๆเลยโซ่
power
ของค่ายโปรโยเทค
ครับ
เท่าไหร่โซ่นี่แท่นละเท่าไหร่เผื่อลูกค้าทำมา
ราคา 17,500 บาท
17,500 บาทต่อแท่นเป็น 9,900 VZ
ครับ
ตัวนี้โอ้18 21 ครั้งละ 4 ไปเลย
ครับ
สบายสบายหม้อแปลง 2 ลูก
สายคอมี
สายเยอะแยะ
ครับ
มาสอบถามโทรมาสอบถามที่เบอร์ที่ผมขึ้นได้เลย
ครับ
นะครับว่ามีอยากได้ตรงตัวไหนอยากได้อะไรบ้างนะครับ ติดต่อที่ น้องชายมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ประจำที่ร้าน
เบอร์โทรศัพท์ก็
Big Sound Center แล้ว
089-488-0779
นะครับ เบอร์โทรขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ
อันนี้ดอก15 นิ้ว
อ่ะมาฝั่งนี้
อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่
ดอก NPE
ใหม่หมด ดอกมือสองสภาพสวยๆ
ดอกมือสองแล้วเนี่ย
มือสอง
ตัวนี้ไว้สามเนาะ
ครับ
ไว้สามดอกเท่าไหร่โซ่
1,200 บาท
1,200 บาท
ครับสวยๆเลยมือสองนี่
สวยๆเลยนะครับ ของมือสอง
ครับ
แต่สภาพมือหนึ่งไปเลย นะครับ
อันนี้คันนี้10 นิ้ว
10 นิ้วคานี้ ดอกเท่าไหร่โซ่
ตัวนี้ดอกละ 1,500 บาท
1,500 บาทสวยๆเลย
ดอกเดิมๆครับ
โอ้แม่เหล็กใหญ่มาก นะครับมีเยอะแยะ
ครับ
สอบถามมานะครับ
แล้วก็เป็นดอก เยอะ BM นี่
BM คนถามหาเยอะ
ครับ
ดอกซ่อมดอกเดิมนะโซ่
ดอกซ่อมครับ
ดอกซ่อมดอกละ
200 บาทดังปกติ
1,200 บาท ดังปกตินะครับเอาฝั่งนี้
ชนะเลิศนี่
ดอกละ
1,490 บาท
ชนะเลิศมีคู่หนึ่งเนาะ
ครับ
1,490 บาท
200S ดอกเดิม
เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่โซ่โอ้ยสวยมากเลย แต่เป็นหน้าขาวเนาะเป็นรุ่นเก่าเนาะ
ครับ
หน้าขาว
1,200 บาท
1,200 บาท
ครับ
นะครับ
ก็นี่ PCM ก็มี
PCM ก็มีเท่าไหร่โซ่
1,200 บาท
1,200 บาทเหมือนกัน
ครับครับ
โอ้สวย ตัวนี้น่าจะซ่อมมา ตัวนี้ก็ซ่อมมา
ครับ ครับ
แต่ก็สวย สภาพสวยเลยใช้งานได้ปกติ
สวย
ตรงนี้ไว้3นะครับ เอาต่อมา
นี่
ดอกมือสองแต่ว่า
ดอกเดิมๆสภาพมือหนึ่ง
ได้เหมือนมือหนึ่ง
ครับ
เป็นของ อะไรเขาเรียกว่าบีอะไรนะ คอยโซนโคโซนอะไรเนี่ยโคโลน
โคโลน
ดอกเท่าไหร่
1,200 บาท
1,200 บาทมีทั้งหมดเท่าไหร่กี่ดอก6 ดอก
6 ดอก
นะครับ โอ้ดอกเยอะมากเลยรวมๆดอกถูกๆราคาหลักร้อยมีไหมโซ่
หลักร้อย12 นิ้วดิ
12 นิ้วมีไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไงหลักร้อยอ่ะ
ครับ
ดอกละ500 บาทนี่
ครับ
แบตล้านไหมโซ่ตัวนี้
ไม่ใช่ครับ
นี่ ดอกละ500 บาทนะครับโอ้แม่เหล็กใหญ่มากเลยใช้งานปกติดอกเดิมด้วยนะครับนี่ดอกละ500มี4 ดอกเด้อ ดอกละ500 บาทนะครับ
ตัวนี้ก็500 บาทคันนี้
คันนี้
อันนี้ตามสภาพ
ตามสภาพดอกละ 500 บาท
ครับ ครับ
นะครับ500 บาท อ้าว MS ล่ะ15 นิ้วกี่บาทเนี่ย
เมตร
600 บาท
ครับ
โอ้ถูกมากเลยสวยสวยๆเลย
ใช่ไหม
MS นะครับ600 บาทนะครับ อ้าวต่อมา
อันนี้200 นี่
วันนี้ก็สวยเดิม
ครับ ตาสาม
1,300
ราคาแบบไม่เท่ากัน
เพราะว่าตามสภาพเราขายตามสภาพ
เพราะว่า แล้วก็ได้มาแต่ละรอบไม่เท่ากัน
นี่นะครับดูสต็อกของ ร้านพี่บิ๊กไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ตู้ว้าวุ่นครับ
ใครอยากจะจัดชุดใครอยากจะ ทำงานต่างๆพิธีต่างๆอยากได้เครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่ติดต่อที่ร้าน Big Sound Center ได้เลย
รับจัดชุดเหมือนกันครับชุดตั้งแต่
รับจัดชุดทุกอย่างนะครับ
ชุดคาราโอเกะจนถึงนู่นชุด12หรือชุด16ก็ได้
หรือชุดหมอลำวงใหญ่ก็มาจัดได้
ครับผม
นะครับ
เข้ามาสอบถามได้
รับจัดได้หมดนะครับมาสอบถามได้มีใบกำกับภาษีด้วยนะครับใครสนใจนะครับมีใบพาณิชย์ให้เรียบร้อยใครอยากไปเสียภาษีโรงเรียนหรืออบต.หรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ
มีครบหมดครับร้าน ครับผม
อันนี้เป็น KTS โอ้ดอกเดิมนะโซ่
ดอกเดิมสวยๆครับ
มีกี่ดอกมี 3 ดอก
3 ดอก ครับ
ดอกเท่าไหร่โซ่
ดอกละ
ราคาเท่าไหร่มีราคาไหมเนี่ย
นี่ผมก็จำไม่ได้
น่าจะ1,000 กว่าบาทเนาะ
ครับ
น่าจะ1,000 กว่าบาทนี่แหละ แล้วใครสนใจ ติดต่อมานี่ไง JBL เนี่ยดอก JB เนี่ย NPE เนี่ย โอ้ Y4 เนี่ยพวกเนี้ย
PE
แต่ว่า
อันนี้น่าจะตามสภาพ
เบียดแล้ว น่าจะทำภาพ
ครับผม
เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ราคาไม่ได้ติดไว้ผมก็จำไม่ได้
ติดต่อมาแล้วกันนะครับไปเร็วๆเลยโซ่
Facebook ก็ บิ๊กชุมแพซาวเซ็นเตอร์นะครับผม
เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ขึ้นไว้ด้านขวามือให้ทุกท่านนะครับเผื่อติดต่อมาหาลูกพี่นะครับ
นี่ดอก15 นิ้ว
15 นิ้ว
ครับ
เท่าไหร่โซ่
ตัวนี้ดอกละ1,600 บาท
1,600 บาทดอกไอ้บ้าก็เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ไอ้บ้านี่
ไอ้บ้า
จำไม่ได้
น่าจะ1,000 กว่าบาทเหมือนกันนี่แหละ
ครับนี่อันนี้
อีมินั้นก็1,000 กว่าบาท
ครับ
เน็กซอนล่ะ
เน็กซอน
มีดอกเดียวไหมเนี่ย เน็กซอนมีดอกเดียว
ตัวนี้ ดอกเดียว
1,000 กว่าบาทไหม
ประมาณนี้นะครับต้องทักมาถามมา
ต้องทักมาถามเนาะ
ครับ
แคปมาเลย แคปมาแล้วก็ส่งไลน์มาที่ร้านเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ของร้านให้นะครับ แคปมาเลย
งานช่าง
มาจะเอาดอกไหน
พวกงานช่างดอก500 บาทอะไรก็มี
งานช่างดอกละ 500 บาท
ดอกงานช่าง 15 นิ้ว ดอก 300 400ก็มีทักมาสอบถามได้
นะครับ นี่ครับ 300 400ทักมาถามได้ แคปมาแล้วก็วงมาให้เลย นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆเอา
อันนี้ก็เป็นตู้แอม
ตู้ rack
ตู้แอม
ตู้ amp เลยใช่ไหม
ครับเป็น rack ตู้แอม
rack ตู้ amp ของลาซีรีส์
ครับ
LA ซีรีส์
นี่15 นิ้ว
ไหนฝั่งไหน
นี่300 S ดอกเดิม
อาจจะแจ้งราคาไม่หมดนะครับลูกค้าจะแจ้งราคาไม่หมดดอกเดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่ ดอกเท่าไหร่สู้
ดอกละ1,700 บาท
นี่นะครับ1,700 บาทนะครับ
ราคายังไม่รวมส่งนะครับ
ราคายังไม่รวมส่งเด้อนะครับตัวนี้ก็ดอกละ1,200 บาทเป็นของละห่ำนะครับ เป็นของละห่ำใครสนใจ อันนี้ดอก ไอบ้า
ครับอันนี้เป็นดอกซ่อม
ดอกซ่อมมาแล้วแต่ดังปกติ
ครับ ครับ
ราคา
3,100 บาท
3,100 บาทเท่านั้นนะครับ ดอกไอบ้า
ตูดถีบแล้วก็ตูดเรียบ
ตัวนี้แม่เหล็ก300นั่นน่ะ
ครับ
แม่เหล็ก300ตัวใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็นี่ปากแหลม
ปากแหลม พร้อมปากเป็น D750
NTS ครับ
NTS ตัวนี้ก็แรงนะตัวเนี้ย
ครับ
เท่าไหร่สู้พร้อมปาก
พร้อมปาก1,600ครับ
พร้อมปากแค่1,600 บาทเท่านั้นนะครับมีเยอะเลย อาจจะเป็นตูดเปล่าก็ได้
หรือจะเอานี่ก็ได้ ครับทักมาถาม
เดี๋ยวทางมาหาเลยนะครับแล้วตูดเปล่าแบบนี้ เราราคาเราแจ้งไม่หมดครับของเยอะมากเดี๋ยวผมจะมาทยอยมาเรื่อย21เท่าไหร่โซ่
21ตัวนี้ไอ้บ้าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ราคา3,000
3,000 บาทต่อดอก
น่าจะเป็นงานช่างหรืออะไรผมก็จะไม่ได้ทักมาถาม
แต่ว่าดัง
ครับ
ใช้งานได้อยู่นะครับ
อันนี้คงเล้านี่ก็ตามสภาพนี่คงแตก
ตามสภาพโครงแตกเนาะ
ครับตามสภาพ
ใครมีฝีมือก็เอาไปซ่อมได้ราคาไม่แพงละหำ
ราคาตัวนี้ราคา
ดอกละ 3,000 บาทแม่เหล็ก2ก้อน
ครับ104
ไว้4นะครับมีทั้งหมด4ดอก นะครับตัวนี้
นี่เบียด106มั้งตัวนี้
น่าจะไว้6แหละ
ครับ
ตัวนี้แม่เหล็กใหญ่มาก ใครสนใจตัวไหนถามมานะครับเพราะว่าเราแจ้งราคาไม่หมดจริงๆเท่าไหร่เนี่ยโซ่
ดอกกิฟก็มีครับนี่ดอกกิฟ21 นิ้ว ราคามีไหม
มีราคาไหมเนี่ย
จำไม่ได้เลย
เดี๋ยวติดต่อมานะครับตามเบอร์โทรเลยแคปมาเลย
ครับแคปรูป แล้วมา
นะครับแคปมา
18 นิ้วเต็ม
อันนี้ตระกูล18 นิ้ว ทั้ง Challenger ทั้ง NTS เยอะแยะมากมาย เอา Challenger หน่อยตัวนี้ดอกซ่อม
ดอกซ่อมดอกละ1,900 บาท
1,900 บาทมีเยอะเลยนะครับตัวนี้ Challenger เป็น800ตัว
ครับ
800 วัตต์ตัวนี้ล่ะ 2242 พันวัตต์
ตัวนี้ 1,900 บาท
1,900 บาทเหมือนกันดอกซ่อมไหมโซ่ดูสิ
ดอกซ่อมหรอมั้ง
โอ้ซ่อมมาแต่สวยมาก
นี่ดอกเบี้ย
ตัวนี้ดอกเบียดแต่นี้ดอกนี้ไม่เบียดนะครับนี้ไม่เบียด
ครับ
โอ้
ตามสภาพ
เยอะเลยไอ้บ้าล่ะ18 นิ้ว
อันนี้ 3,000 3,700ดอกเดิม
ดอกเดิม 3,700 นะครับใครสนใจติดต่อมาไอดีเซกิ
1,900
1,990 บาทดอกเดิมหรือซ่อมโซ่
เดิม
ดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆเลย 1,990 นี่ล่ะยอดนิยม
อันนี้2,000
2,000 บาท ดอกคันนี้
ครับ
ดอกสวยอยู่นะนะครับตำหนิมีจะมีบินตรงเขาขันรูเนาะ
ตำหนิ ครับอันนี้
เยอะเลย
นี่เซเลเต้
ดอกขาด
ดอกขาดดอกละ 1,500 บาท
เท่าไหร่เนี่ย 1,500 บาทนะครับ
สายช่าง
ตัวนี้2,500 650นะครับรุ่นมีน็อต อันนี้รุ่นมีน็อต 2,500 บาทนะครับ มีทั้งราคาถูกราคาแพงปะปนกันไปนะครับตามที่เราได้ไปเหมามานะครับของเยอะแยะเลยนะครับเอาพวกแหลม
แหลม 88
แหลมแปลกๆเท่าไหร่โซ่ตัวละเท่าไหร่
380ครับ
380รุ่นยี่ห้อไหนเนาะ เป็นมันเป็นวารอน
เหมือนกัน
วารอนเหมือนกันเลยครับ
เหมือนกัน
380 บาท
ครับอันนี้ คอมาศูนย์
ANS ของช่างเอี้ยง
ครับชุดละ 1,700 บาทพร้อมปากนะครับ
พร้อมปากเลย 1,700 บาท
ครับอันนี้ก็
นะครับ
นี่ราคา
750
1,700 บาทครับ
1,700 บาทพร้อมปาก
ครับ
นี่นะครับ
เยอะเลยทักมาสอบ
1,650 บาทก็มีนี่เห็นไหมครับนี่ราคาติดไว้เลย 1,650 บาท
นี่เป็นชุดนี้นี่
อันนี้เป็นปากไฟซอส คอม44ไหมเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่
600พร้อมปาก
600พร้อมปากนี่เห็นไหมราคามันก็มีถูกมีแพง
ครับ อันนี้
ปะปนกัน
ตัวละ 1,450
1,450 บาทตัวละ 1,300 ก็มี
ครับแล้วแต่สภาพ
นะครับ แล้วแต่สภาพพวกตองแปดล่ะ
ตัวนี้ราคา
ตัวนี้เป็น
พีโอริโอ
ไม่ใช่ audio
โอราคา
เขาเรียกว่า P Audio ยูโร เท่าไหร่โซ่
ราคา350นี่พวกนี้นะ
น่าจะ 300
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ไม่
น่าจะ 300กว่าบาทเนาะ
มี ครับ
300กว่าบาทเลย นี่นะครับ
BT
มีเท่าไหร่โซ่
1,900
1,090 บาท
เยอะเลย
เยอะเลยนะครับเยอะเลย
เน็ตเวิร์ก
อันนี้ล่ะดอกทำนะยอดนิยมอ่ะ
ดอกทำตัวนี้ราคา
ใหม่มากเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่รู้แต่ตัวนี้ตัวใหม่ 2,100 บาท
2,100 บาทนะครับ
โต๊ะก็มี
อันนี้แหลกนะครับแคปมาเลย
แหลก อันนี้แหลกมอนิเตอร์
โอ้แหลกเยอะมาก
ใส่พวก PS นี่
ครับ
อันนี้ 2U
นะครับแหลกเยอะมากเดี๋ยว
ครับอันนี้ 17
แคปมาแล้วก็ทักมาถามได้นะครับนี่ เป็นโกดังเลย
เยอะเลยครับ มือสอง
ครับเป็นโกดังเลยเยอะแยะมากมาย
มื อหนึ่งก็มี
นะครับเยอะแยะมากมายเอาไฟพาโซ่ ไฟโคมไฟพา
ของ
SPE
ครับจันโก้โคราชนี่กันน้ำ
ของดีกันน้ำอย่างดี
ครับ คมละ 1,900 บาท
ตัวละ 1,900 บาทนะครับมีเยอะเลย
สีนภาก็มีคาดาก็มี
ครับ มีไฟวอร์มไฟอะไรก็มี
ครับ
นะครับ
มีเยอะ
เยอะแยะเลยนะครับพวกปากแหลมเหล็กล่ะตัวเนี้ย
ปากแหลมเหล็กราคา800 บาท 850
800 850 บาท
ครับ
network ของมือสองกับมือหนึ่งเนี่ย
มือสอง ปากปน
มีทั้ง450 350 400ตัวละ 500ตัวนี้
100
มีตัวเดียวตัวละ100 บาทนี่4ตัว2ตัว
ต้องคะกันดูคะกันครับ
<coughs> เยอะแยะเลย
อันนี้ก็ 100นี่
<coughs> เยอะแยะ ตัวนี้กี่ร้อย
คะกัน 100เหมือนกัน
100เหมือนกัน
ครับเอ้ยวันนั้นเห็นเหมือนมีอามิเจอร์ตัวนึง
น่าจะไปแล้วมั้ง
น่าไปแล้วมั้ง
ไปแล้วไปแล้วนะครับ
ครับ
เยอะแยะหลอดไฟก็มี
ของใหม่ก็มี
ของใหม่ก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโซน
ครับ
power
นี่มีก่อน
มาไป พาทัวร์นะครับ พาทัวร์เลย
แอนโต้
แอนโต้ยอดนิยมเท่าไหร่โซ่2,500 บาท
ครับ ตัวนี้
ต่อมามิกโปรโยเทค QU 12 FX 3,500 บาท
ครับเสียบแฟลชได้
โอ้สวย
แฟลชไดบลูทูธ
จะได้บลูทูธได้
ครับ แล้วก็
ยามาฮ่า
ครับ
ตัวนี้แท้ไหม
นี่ไม่แน่ใจน่าจะแท้มั้ง
น่าจะแท้เนาะราคา 6,000 บาท
ครับแท้ไม่แท้ก็จะไม่ได้ไม่รู้
เออมาดูมาดู
มาดูกัน
ตอนนี้ต่อไปซาวมิลาน
ครับ
ตัวนี้กี่ช่อง
ตัวนี้18 ช่อง mono แล้วก็4ช่อง
4,900 บาท
อันนี้ power mix
เท่าไหร่ power mix 4,900
ครับ
เอฟเฟกต์หวานๆไม่ล่ะ
ครับ ไม่นี่ขึ้นใหม่ ราคา 3,500 บาท
3,500 บาท ใช้งานปกติเนาะ
ครับ
รุ่นไหนโซ่
เออรุ่นอะไรคือก็
โอ้ XM XM ตอนนี้เป็นรุ่นดีอยู่นะครับเนาะ
ชัวร์ 12D ก็มี
เท่าไหร่นะ
ราคาไม่รู้ ไม่ได้ติดไว้
ไม่ได้ติดไว้เอาพวกสายสัญญาณสายลำโพง
มีเยอะ
เยอะแยะ ใครสนใจติดต่อมา
นี่ก็มีปลั๊กโหลด
นี่ปลั๊กโหลด3เฟส
ครับ
ปลั๊กโหลด3เฟส
ของวอเทค
ของวอเทคนะครับเท่าไหร่โซ่4,500
Engineer
บาท
4,500 บาท
นี่ครับ มีสามตัวสามชุดนะครับ อ่ะ ไปที่ power อ่ะเรือดำน้ำหน่อย
อีกซาว
เอกซาวเอ9,000แท่นละ
แท่นละ29,000 29,000 บาท
29,000 บาท มี โอ้
โอ้ไม่ถ้วน
เยอะ น่าจะ 30-40 แท่นได้
ครับ
ช้างออดิโอ
อันนี้
ตัวนี้4 channel
ครับขับกลาง
กลางแหลมเบียดก็ได้นะเนี่ย4คูณชุด4คูณ4สบายเลยนะเนี่ย
ได้ครับ
4คูณ4นะครับ
ราคา25,000
25,000 บาท ตัวช้างตัวล่างล่ะ
ตัวนี้เป็นตัว5,000
ตัว5,000 RMS 23,000 บาทไป ช้างตัวเล็ก
ช้าง5,000
4 5,000 29,000 บาท
บอร์ดกลาง
ตัวนี้เขามาทำมาขับกลางแหลมเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสขับเบสก็ได้
ได้แต่ไม่สุด
ไม่อิ่มไม่อิ่มเท่าไหร่
เยอะเลย CSM
CSM พวกนี้ก็ราคา 27,500 นะครับ โอ้เยอะแยะนะครับ สอบถามมา
C 6,000
CA 6,000 ก็ราคาน่าจะเท่าไหร่
ตัวนี้31,000 บาท
31,000 บาท นี่ตัวนี้เอาไป demo มาเนาะ
ครับตัวนี้ไปงานภูเขียวมา
งานภูเขียวมาแรงเลยนะครับ แรงเลย
นี่ C 5,000ขับเบียดตัวนี้
ตัวนี้ขับเบียด 27,000 บาท
ครับ
นะของช้าง Audio System คมสัน MT 5,000S
ครับ
ราคา
ราคาตามป้าย
28,000 บาท
ครับ
นะครับ มี 2 แท่นนะครับ ใครสนใจติดต่อมา
CA 8,000
นะครับตามเบอร์เลย ช้าง Audio System รถแห่ใครสนใจนะครับ ภาคกลางนะครับ หรือเป็นค่ายช้างเป็นค่ายเอกซาวรุ่นเก่า ตัวนี้รุ่นเก่าก็อยู่ 19,000นะครับ 18 ข้างละ 4 ดอกได้นะครับ
A 6,000
ตัวนี้ A 6,000นะครับ ราคาเท่าไหร่สู้นี่ 21,000 บาทนะครับ21,000 บาทมีเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เอกซาว
ครับเยอะเลย
19,000 บาทเยอะเลยนะครับเอกซาวกับช้าง
นี่ไฟก็มีอีก
โทรมาสอบถามนะครับ1,000 กว่าบาทไม่แพงนะครับบอร์ดไฟก็
บอร์ดไฟก็มี
5,900 บาทนะครับ
ดอก12 นิ้ว
โอ้ดอกเยอะแยะเลย นะครับดอกเยอะแยะเลย
300 B นี่ BM มีเยอะเลยครับ
ของสต็อกนะครับของสต็อกเต็มเลยเอ้าตัวนี้ NPE
ครับ
4,900 บาทใช้งานปกติมีทั้งหมด3แท่น
ครับ นี่เผื่อมีคนสนใจ
ตัว 6,000 เอาหน้าทองประดิษฐ์เจริญซาว
ครับ
ตัวนี้ไฟบนไหมไม่ใช่ไฟบนเนาะ
ไม่ใช่ไฟวนครับ
เป็นไฟตรง
ครับ
ตัวรุ่น 400A
ครับ
เท่าไหร่โซ่ 6,900 บาท โอ้สภาพสวยมากนะครับ สภาพสวย เอาตัวล่าง
นี่
เป็นของอะไรเนี่ย Audio
เพื่อประกอบ
เพื่อประกอบของภาคกลางนะเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่ไม่มีราคาติด
ราคาอันนี้
น่าจะหาย
ป้ายมันหลุดครับ
ไปหลุด
ครับทักมาสอบถามได้
ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ 5,900 บาท
ครับ
ใน 5,900
THK 4 ใช่ไหม
YK 12,900 บาท4 channel
ครับ
นะครับตัวล่างโปรพัทเท่าไหร่ 4,500 บาท
ครับ ว่า
โฮนิก 3,000 8,500 บาท ตัวล่าง 13,900 13,900 บาทของโฮนิกตัวนี้ขับเบียดข้างละ3เนาะ
ครับ
ข้างละ3ละ4 สบายสบายเลย
นี่ตัวเล็ก
จัมเปอร์เท่าไหร่นะ400 2,900นะครับเอาไปขับกลางแหลมนะครับชุด 15นิ้ว
ลิ้นชักไม้ก็มี
ลิ้นชักไม้ก็900
มือสอง
บาท
ครับมือสอง
ยังไม่รวมจัดส่งเด้อนะครับ
ไม้สี่ตัว
ไม่4ตัวนะครับสวยๆเลย
ครับ
เอาต่อมาวารอน
ครับ3,000
3,900 บาท NPE 10,000 บาท นะครับ10,000 บาทต่อมา คมสันตัวนี้ PA 200ขาย 3,900 มิวสิกตัวนี้ 15,000 บาทนะครับมิวสิกโอ้ของเยอะมาก
โอ้เยอะของ <laughs> เอาแคปมา
ไล่วันนี้คงจะไม่หมดนะครับเดี๋ยวแคปมาเลย
ครับผม นี่ด้านหลังอีก S900 นี่
นะครับ นี่ใครกำลังหาอยู่
S900 นะครับ S900 <laughs> นี่ด้านหลังก็มี
ด้านหลังก็มีเยอะแยะเลย
P อันนี้ก็ PXM 10
เป็นแท่นเป็นตับเลย
ครับ PXM 10
หมื่นเท่าไหร่
ตัวนี้11,000 บาท
11,000 บาทใครสนใจตัวไหนติดต่อมาเยอะมาก
ตัวนี้เป็น 10X
10X ใช่ไหม
ครับ
11,000 บาท
ตัวนี้ก็มีนี่
นี่ของเล็กๆนะครับ DT 8,000 โอ้ตัวนี้สวย
นี่ก็มีแฮมเมอร์
ครับ ใครอยากจัดชุดจัดอะไรมามือหนึ่งมือสองมีหมดครับ
ตัวนี้จะเป็นวอล์กแท้
ครับ
ครับ
สวยๆเลย EQ
ดีไฟ
D4 D5
ครับนี่
ครับโอ้ครับ
สี่ channel มีหนึ่งแท่น
ครับ
นี่
แล้วก็
เหลือแค่นี้
9,200เยอะแยะเลย
ครับอันนี้ธรรมดา
นะครับ
อันนี้โป
ตัวโป ก็มี 9,200โปร
ครับ9,400หมด
9,400หมดแล้วนะครับ
หรือนี้ท่านในสนใจนี่การ์ดจอ
ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน 33,500 นะครับ
ครับตัวโปร
ตัวโปรนะครับตัวธรรมดาก็ 28,500 4 channel ก็อยู่ 38,500 นะครับ
นี่
ขอดิจิตอล
นี่ราคาตามนี้เลย
ของแท้นะครับตัวนี้นะครับแท้นะ12,000นะครับโอ้เยอะแยะประมาณนี้นะโซ่เนาะเยอะเลย
นี่ ท่านไหนสนใจเอาไปทำจอก็มี
นี่มี LED light ด้วย นี่ เยอะแยะเลยครับ
โต๊ะมือหนึ่งก็มี
ของเยอะแยะเลย สนใจติดต่อมานี่ก็ Faber FA นะครับ
มีทั้งมือหนึ่งมือสอง
มีทั้งมือหนึ่งมือสองตัวนี้เป็นมือสองเนาะเป็นรุ่น
ครับ
5,400 RMS
5,400มีสองแท่น
13,500
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ 15,500 ตามสภาพนะครับเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนาะ ตัวนี้ก็เป็น FX4D FX4 ก็ 12,000 13,500 นะครับ นะครับที่สวย
23,500
นะครับอันนี้ก็ MT 4 15,000D 1,500D นะครับ
ราคา15,000
15,000นะครับตัวนี้โอ้สภาพมือหนึ่งเลยครับนะครับสภาพมือหนึ่งเลย
สภาพสวยๆเลย หัวทิก24,000
14,000นะครับ2,400 RMS 14,000นะครับ
3,600ก็มี1,200ก็มี
นี่ก็14,000ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก็แหลกใหม่ติดต่อมาของมือหนึ่ง ของเยอะเลย
ถังขาวก็มีใบละ450 บาท
เนี่ย ถังขาวก็ใบละ450 บาทด้านใน
ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่งนะครับนี่
โต๊ะก็มี
นะครับ
นี่โต๊ะมือหนึ่ง
โต๊ะมือหนึ่งเท่าไหร่โซ่
ตัวนี้ราคา1,450 บาท
1,450 บาท
ครับอันนี้ก็
โอ้สวยๆเลย
เยอะเลย
นะครับสวยๆเลย
หม้อดินก็มีครับผมสยามนิวอนสวยๆเลย
100 แอมป์เท่าไหร่โซ่
ตัวนี้อยู่7,500
7,500 บาทเท่านั้นนะครับซื้อใหม่หมื่นกว่าเด้อนะครับ
PS ก็มี ตู้ PS
ไปดูอีกสักหน่อย ดูอีกสักหน่อย
นะครับแล้วอันนี้200แอมป์นี่ นี่ ถ้าในสนใจนะ200แอมป์
200แอมป์ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่สำหรับเวทีหมอลำ
ครับดูหนัง
ดูหนังภาพยนตร์
บีม ครับ
12,000ต่อตัวบีมตัวนี้เป็นบีม240หรือ380 330
ครับ
330อันนี้ก็เป็น PS 15 นิ้ว
แล้ว PS
12 นิ้ว
ครับ
ราคาเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่โซ่
ราคาเนี่ย
พร้อมใช้เลย
พร้อมใช้ป้ายขาว นี่
6,800 บาท
ครับ
นะครับอันนี้ก็มี 2,500 บาท JBL
ตู้เปล่า
ตู้เปล่านะครับ
ใช่ไหมความดัง
พร้อมดังเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
2,500นะ มีคู่หนึ่งนะครับ 2,500 บาท 15 นิ้วนะครับ
นี่นี่ก็มีนี่
K Power ตู้พลาสติกตัวนี้ก็พร้อมใช้
ซ่อน
นะครับของ Nexon ก็มีพร้อมใช้ก็ 4,200 บาท
อันนี้ใบละ4,500พร้อมใช้นี่
ตัวนั้นมอนิเตอร์เนาะ
ครับพร้อมใช้
นะครับ 4,500 บาทโอเค
นี่4,500ได้
4,500 พร้อมตู้พร้อมดอกนะครับ
นี่เป็นตู้อีเก ตู้เปล่า ตัวนี้เป็นดอกเน็กซัน
นี่ ดอก Nexon เนาะในตู้เนาะตัวนี้เนาะเป็นดอก Nexon พร้อมกับแหลมของร้านเนาะ
ครับอันนี้ตู้เอเกตู้เปล่า
แหลมของร้าน เท่าไหร่โซ่
ใบละ4,500
4,500 บาท
ครับ
ของเยอะแยะตอนนี้ไล่ยังไม่หมดนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูมือหนึ่ง
ของเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปดู ตู้ด้านหน้า
นี่ของด้านใน ได้ แหลกตัวนี้1,300ไม่มีฝา
นี่
3 นิ้ว
เข้ามาใน safe house ครับอันนี้จะเป็น SPM S20 นะครับใครสนใจแท่นละเท่าไหร่
ครับ
23,000 นี่
FA มือหนึ่ง
FA มือหนึ่งก็มีสต็อกเพียบเลยครับนะครับใครสนใจ ราคา 25,500 บาทนะครับ ตามบริษัทแจ้งเลยนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ
สายก็มี
Speakon พวกสายสัญญาณนะครับ1เมตร2เมตร มีหมดนะครับ เส้นละ 200 กว่าบาท 400 กว่าบาท
ครับทักเฟซบุ๊กมาก็ได้บิ๊กแซาวเซ็นเตอร์ อันนี้เป็น power mix
Power mix
ของมือหนึ่ง
โอ้ เป็นกล่องอย่างดีเลย
ครับ
กล่อง safe house อย่างดีกันฝน แต่ไม่กันน้ำใช่ไหมโอ้ ตัวนี้ขับ 15 ข้างละ 2 ดอกสบายเลยนะเนี่ย
สบายครับ
นะครับ เท่าไหร่โซ่เนี่ยกล่องเนี้ย
7,500 บาท
7,500นะครับ กล่องแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ไม่แพง 3,500 บาท โอ้ เสียงดีนะตัวเนี้ย
นี่เป็นพวก
นะครับ
ดิจิตอล
ดิจิตอลนะครับ ราคาก็30,000กว่าบาทนะครับ ของมือหนึ่งบูเช่แท้นะครับ
ไมโครยูโรเทคมือหนึ่ง
XAS 2 อันนี้ไม่ต้องสามมือหนึ่งก็มีนะครับเดเวลก PA เยอะแยะเลย
นี่มือหนึ่งก็มี ครับ
ของมือหนึ่งนะครับ แล้วก็มาติน
มาติน
นะครับ
ตัวนี้14,500 บาท ของมือหนึ่ง
14,500 บาทนะครับ ของมือหนึ่งนะครับวาเทคก็มี นะครับ
ของมือหนึ่งมั้ง
นี่หลุดนะ
อันนี้เป็น 5,000 IMS
ครับ ตัวใหม่เลย
ตัวนี้ครับตัวนี้เป็น
mix ก็มีหลายราคาหลักพันนะครับ อันนี้ก็ mix ดิจิตอลของมือหนึ่งก็แค่16,000นะครับ ของมือสองอยู่14,000นะทุกคนนะ
อันนี้
ราคาขึ้นอีกแล้ว
UA มือสอง
อันนี้มือสองอยู่12,000 นะครับ
ครับ
นี่
นี่เป็นบอร์ดไฟบอร์ดคิงคอง
เล่นมือหนึ่งดีกว่าเนาะ
คิงคองก็มีมือหนึ่ง
นี่ นี่นะครับของที่สวยเลย
เสียงแหลม
เชียงแหลมเยอะแยะ มาดูได้นะครับนี่ ตัวอย่างดอกที่ในร้านมีขายนะครับตัวอย่างดอกมีทั้งแบรนด์ร้านมีทั้งแบรนด์ตลาดเล็กพริกขี้หนู Power Amp FA รุ่นเก่า X FX 4D D4X นะครับ พวกนี้เยอะแยะเลยนะครับ ใครสนใจ
อุปกรณ์ก็มีนี่
อุปกรณ์ละ
ไว้แหลม
นี่นะพวกไว้พวก Speakon พวก network นะครับ
network ปากแหลม
มีไฟ นะครับหน้าเวที